บางคนก็ยังมีควันหลงของคอนเสิร์ตมาราธอนนะคะก็หลากหลายมากกับการขอเพลงค่ะแล้วมันก็เลือกเปิดไม่ใช่ว่าง่ายแต่ถามว่ามันมีเพลงใหม่แนะนำไหมมีเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเวลานี้เดี๋ยวเพลงของเรามันก็จะรวมกันมีความหลากหลายและหนึ่งในนั้นอ้อมจะเลือกเปิดศิลปินน้องใหม่จากค่าย Home Run Music นะคะก็คือน้องบีมวรนันท์นะคะคืออ้อมเคยคุยกับติ๊กเพลงเราเคยคุยกันแล้วเจอแล้วเขาบอกว่าผมทำค่ายอยู่ครับอ่าแล้วยังบอกเลยมีอะไรทำบ้างไหมครับอ่าติ๊กเขาก็ไปดูแลค่ายนี้นะคะ Home Run Music ก็เลยมีการได้มีศิลปินของเขาเป็นการเดบิวต์ออกมาเป็นศิลปินเต็มตัวของบีมวรนันท์นะคะที่เป็นถึงแชมป์นะคะจากการประกวดร้องเพลงระดับโลกจากงาน American Prodigy International Vocal Competition ปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย มันก็เลยมีซิงเกิลนี้ออกมาชื่อกระซิบนะคะถือว่าเป็นเพลงป๊อปฟังสบายที่เราเคยเปิดกับคุณผู้ฟังแล้วถ้าถามว่าเพลงนี้มันมีไอเดียจากอะไรมันก็เป็นการต่อยอดไอเดียจากเสียงของเขาที่มีความละมุนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนมาเป็นเรื่องของคนที่มีอาการความรู้สึกเอาจริงเพลงรักทุกวันนี้มันก็ต้องมีความแบบใจมันก็ต้องแบบไม่ได้เนียนปกติมันก็วุ่นไปวุ่นมาเพราะถ้าเราแอบรักใครสักคนคุณผู้ฟังชีวิตจริงมันไม่มีใครปกติหรอกใจมันก็ตึกตักตึกตักอะนะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณอยู่ใกล้ใครแล้วหวั่นไหวจนไม่สามารถเก็บความรู้สึกนี้ได้นะคะเขาบอกว่ากระซิบบอกความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเขาคนนั้นก็เลยเป็นเพลงเพลงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวอ้อมจะเปิดเป็นเพลงแรกในช่วงของ playlist นะคะคุณผู้ฟังแล้วถ้าคุณอยากดูมิวสิกวิดีโอก็เข้าไปที่ YouTube Home Run Music หรือว่า Music Streaming ทุกช่องทางดูทางไหนก็ได้เพราะฉะนั้นอ่ะจัด playlist ไปด้วยกันสายหวาน
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ